สวัสดีครับ กับผมอดิศร เพียงเกษ วันนี้เช้าวันที่ 4 พฤษภาคม 2563 ครับ เมื่อวานไปตัดผมมานะครับแต่เช้า ที่ตลาดสิริชัยบางบอน โอ้ ต้องไปรอคิวเป็นคิวที่ 7 เลยนะครับ ช่างมีช่างสตรีอยู่2 คนในตลาดนะครับ ช่างบอกว่าตั้งแต่6 โมงเช้าเมื่อวานเนี้ยไม่ได้นั่งเลย ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้ทาน คนก็ไปตัดผมก็ไปรอคิว นี่แหละครับผมมันยาวพร้อมกัน มีพระราชกำหนดนะครับ ห้ามร้านตัดผมเปิดก็เป็นเช่นนี้แหละครับ ทีนี้ก็เปิดไปตามปกตินะครับ ก็ถือว่า ฝีมือช่างก็พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ ราคาตัดก็ขึ้นมาเป็น70 บาทแล้วครับ สมัยก่อนเป็น60 บาท ทีนี้เป็น70 บาทนะครับ ก็เลยใส่หมวกฝน ปล่อยๆลง ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ เรื่องที่จะคุยกันในโซเชียลผมเช็คข่าวดูแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเอามาคุยให้เป็นสาระ หรือให้มารบกวนท่านผู้ชมหรอกครับ แต่ว่ามันก็เป็นข่าว เป็นเรื่องที่โซเชียลพี่น้องประชาชนให้ความสนใจพอสมควร กรณีสส คนหนึ่งนะครับ แถว ที่ขายโอ่งนะครับราชบุรี ส่ง ลายภาพสยิว <laughs> เข้าไปในลายของ ลายกลุ่มของสสพรรคพลังประชารัฐ นะครับเป็นภาพสยิวเป็นภาพรูปโป๊แหละครับ จะเป็นใครไม่ได้ก็ขอให้ทายเองนะครับ ออกมาแก้ตัวกันใหญ่ว่าไม่ได้ทำอย่างง้นอย่างนี้ นะครับเป็นเรื่องของไวรัส ที่มันเกิดขึ้นใครทำเองก็ไม่รู้ทำให้ก็ไม่รู้ นะครับ พอเรื่องปรากฏเสร็จ แทนที่จะลบรูปภาพ ที่เป็นรูปโป๊รูปสยิวนั้นนะครับออกไป กลับไปลบ บรรดา รายชื่อที่อยู่ในไลน์ออกไปที่เป็นสสออกไปเกือบทั้งหมดนะครับ ก็แปลกอยู่เหมือนกัน ดูภาวะของ จิตใจแล้ว ผมก็ไม่อยากไปพูดเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธอนะครับ ก็คงจะต้อง ให้จิตแพทย์ ไปดูพอสมควรหรือว่าเป็นความประสงค์ ปรารถนาอันแรงกล้าในรสนิยมที่แปลกๆครับก็ไม่ไร้สาระนะครับ ไม่ได้มี ประโยชน์อะไรกับสังคมเราเลย ในช่วงที่วิกฤตการโควิด -19 ใครทำอะไรก็ทำไปนะครับ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลและคุณช่อ ก็จัด ไลฟ์คอนเสิร์ตได้เงินมา7 8 9 ล้านนะครับ ก็มีให้มีการลงทะเบียน ปั๊บโอนให้ 3,000 ก็เป็นความปรารถนาดีความคิดของพี่น้องประชาชนอยากจะช่วย ประชาชนที่มีความเดือดร้อนนะครับ รัฐบาลก็เอาเงินภาษีอากรมาช่วย ก็ทำกันไปนะครับ ทำกันไป ภาวะที่โควิดมันเกิดมาอย่างนี้ <laughs> ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยใครทำอะไรได้ก็ทำนะครับ เพื่อผลประโยชน์แก่ส่วนรวม แต่ว่าไม่ใช่ว่าวิกฤตการโควิด พรกฉุกเฉินจะแก้ด้วยหนังโป๊นะครับ <laughs> ไม่ใช่เด็ดขาด ครับตกต่ำเหลือเกิน ตกต่ำนะครับ จิตใจอันตกต่ำเหลือเกิน จะนำพาชาติบ้านเมืองไปได้อย่างไร ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับไม่ใช่เรื่องเล่น พี่น้องประชาชน ทนกับวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตของโควิดเนี่ยไม่ไหวนะครับ ข่าวผูกคอตายจาก อาเซียที่เป็นเจ้าของ ผลิตจักรยาน แถวสำโรงใต้สมุทรปราการก็ผูกคอตายนะครับ โอ้มีเป็นประจำรายวัน ก็ขอให้รัฐบาลชุดนี้ ได้พยายามแก้ไขนะครับจะโอนเงินให้กลุ่มไหนกลุ่มไหนก็อย่างรวดเร็วสักทีนะครับ ขอให้มัน มีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าโอ้สบาย ได้รับแล้วได้รับแล้วขอบคุณรัฐบาลอยากให้เป็นอย่างนั้นครับ คราวนี้ก็ ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าไปตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาผลกระทบทางเศรษฐกิจและผลกระทบจาก Covid19 ในสอช.ของท่านนะครับ เกิดไปตั้งเอา นายแพทย์คนดัง นายแพทย์เหรียญทองอะไรนะครับ ที่มีจิตใจอคติต่อพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง ที่มีความคิดประชาธิปไตย ถ้าป่วยแล้วจะไม่รับรักษาที่โรงพยาบาลของท่านนะครับ จะไม่รับรักษา30 บาทรักษาทุกโรคอะไรทำนองนี้ ตั้งคนที่มีอคติ มาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษามันก็เจ๊งตั้งแต่ตั้งแล้วครับ ทัศนคติที่ไม่เป็นกลาง มีการเมืองอยู่ในหัวสมอง ที่ไร้สาระ ไม่มีจิตวิญญาณที่รักประชาชนจริง จะแก้ไขปัญหาผลกระทบ ที่เกิดจากโควิด ได้ตรงเป้าได้อย่างไร นะครับคณะกรรมการทั้งหมดก็เป็นจุฬาคอนเน็กชั่นกันทั้งนั้นแหละครับ ศาสตราจารย์บางคนเป่านกหวีด ส่วนมากก็สรุปแล้วว่า คนที่อยู่ฝั่งของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย เคยมีความเชี่ยวชาญเป็นดุษฎีบัณฑิตทางเป่านกหวีดมาทั้งนั้นทุกคนนะครับ ได้ดีได้ดีเอาก็แก้ไขปัญหานะครับ ที่ผมจัดรายการวันนี้ไม่ใช่กระแนะกระแหนนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนมีจิตใจที่ ที่ มีธรรมะบ้างมีศีลธรรมนะครับ ไม่ใช่หมกมุ่นอยู่ที่กับตัณหา กามตัณหาวิภวตัณหาภวตัณหา นะครับฝากไปบอกทางสสคนนั้นด้วยนะครับ ให้พยายามศึกษาธรรมะ กล่อมเกลาจิตใจอย่าหมกมุ่น หรือว่าอย่าเสาะแสวงหาแต่เรื่อง ที่แสดงออกทางไลน์เลยนะครับ เขามีคนรู้จักประวัติพอสมควรนะครับ ประวัติเรื่องนี้ของท่านนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาเปิดโปงกันครับ ขอฝากไปนะครับ อย่าแก้ปัญหาโควิดโดยภาพโป๊เลยครับไม่มีประโยชน์ครับขอบคุณครับ